เร็ว
เร็วดิ
ว่าแต่มึงจะเอาจริงเหรอวะ มันตายไปอ่ะเร่งไม่เคลื่อนหรือไงวะเนี่ย
เฮ้ยเอาข้าหัวก่อน เหยียบเลยขยี้มันให้แรงเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย เมายาหรือเปล่าวะเนี่ย
ใส่หลัก
จะจี้ฉัน ตามฉันให้ทันก็แล้วกัน
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
ระวัง
มาไทย เมธ รออยู่ในรถนะห้ามลงไปไหนนะ ฟ้าใส เป็นอะไรหรือเปล่า ทุกคนครับ
ฉันไม่เป็นไร ทุกคนเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรอะ แต่ที่หนักอะน่าจะฟากนู้นมากกว่า
หนูว่าเดี๋ยวเรารีบไปดูเขากันดีกว่าค่ะ เฮ้ยพี่ฟ้าใส นี่มัน ไอ้โรคจิตที่ตามเราไปที่บ้านนี่
แล้วทำไมเขาต้องตามฉันมาถึงที่นี่
จะเป็นใครก็ช่างช่วยมาดีกว่า
นี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่ไล่ยิงกันกลางวันแสกๆเลยเหรอ
ส่งตัวผู้ชายมา และฉันจะปล่อยพวกแกไป
ถ้าผู้ฉันชื่อพวกแกก็โง่เป็น
ไอ้ข้าวช่วยกูด้วยกูโดนยิง
โดนยิงนี่หว่า
ช่วยกูด้วยกูโดนยิง
เฮ้ยอาทิตย์นายยิงโดนขาพวกมันอ่ะพี่ฟ้าใส
ก่อนไม่ใช่เวลาไม่อยากรู้อยากเห็น
เลือดเลือด
เดี๋ยว ไปเว้ยไปหนีก่อนแล้ว
กูไม่ลง
ไปดิ
พี่อาทิตย์ หนูว่าเราส่งตัวผู้ชายคนนี้ให้พวกมันเถอะเราจะได้กลับบ้านกันสักทีอะนะ
ฝนทิพย์มันจะไม่ดูใจดำไปหน่อยเหรอถ้าเราไม่ช่วยเขาอะ พี่ทำไม่ได้หรอก
ต่อให้เราส่งผู้ชายคนนี้ไปให้พวกมัน พวกมันก็ฆ่าพวกเราปิดปากอยู่ดี
เร็วคุณโรงพยาบาล คุยไปโรงพยาบาล
เดี๋ยว
อะไร
มันรั่วนี่หว่า ไปเป็นผีเฝ้าทุ่งนาที่นี่ก็แล้วกันนะ
ทุกคนครับ หนีก่อนเลยครับรถกำลังจะระเบิดครับ
เฮ้ย ฉันว่าพวกมันน่ะตายแน่เว้ย เฮ้ยเดี๋ยว ส่งคลิปให้คุณนายเขาดูหน่อย ปิดจ็อบไปอีกงานแล้วเว้ยไอ้ด้วง ปะ
พากูไปโรงพยาบาลแล้วกูจะตายแล้ว
BUGABOOINTER